มาดูวิธีการถอดโถเพื่อที่จะเอาไปล้างนะครับทำความสะอาดนะครับ นี่เลยนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ถอดก้านขนนะครับ บีบตรงนี้นะครับ นี่มีสัญลักษณ์อยู่นะครับ บีบแล้วดันลงนะครับ นี่ให้มันเข้าล็อกตัวนี้พอดีก็ถอดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ดันเข้าแล้วก็บิด เข้าเหมือนเดิมนะครับ ออกเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดโถ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ยกโถเลยนะครับ นี่เสร็จนะครับ แล้วก็ถอดออกปกตินะครับ ถอดออกปกตินะครับ นี่นะครับ วิธีการประกอบก็เหมือนเดิม
โอเคค่ะ